สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกันเหมือนเดิมเรื่องเล่าชาวบ้าน นิทานบ้านทุ่งลุงบินเป็นผู้บรรยายให้ฟัง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบินด้วยนะครับ นิทานเรื่องสมบัติบ้านดงคา ตอนที่สามต่อจากตอนที่แล้ว ชายคนนั้นเขายังไม่ได้สติคนทั้งสามก็ได้หามร่างชายคนนั้นเข้าไปไว้ในกระท่อม ตอนนี้เจ้าเชยหรือว่าเจ้าเทิดเริ่มที่จะจำอะไรได้หลายอย่าง เมื่อเจ้าเชยเขาได้เห็นหน้าชายคนที่นอนอยู่นั้นชัดๆสติของเจ้าเชยเขาก็ได้กลับมาทันที เจ้าเชยเขาก็จำได้ว่าเป็นเจ้าธงเพื่อนรัก แต่ทว่าเจ้าเชยยังจำชื่อของตัวเองยังไม่ได้ เจ้าเชยเขาก็ได้คิดอยู่ในใจ ไอ้ธงเพื่อนเอ้ย เอ็งเกือบจะมาตายเพราะมือข้าแท้ๆแต่เจ้าเชยเขาไม่ได้บอกให้เจ้าแอ่เจ้าโองบอกให้รู้ว่าเจ้าธงคือเพื่อนของเขา หนึ่งวันผ่านไปเจ้าธงเขาก็ได้นอนสลบสลายยังไม่ได้สติ วันต่อมาอีกวันหนึ่งเจ้าเชยหรือว่าเจ้าเทิดเขาก็ได้ฝัน ฝันว่าได้ไปที่หมู่บ้านดงคาอีกฝันว่าได้เดินเข้าไปในหมู่บ้านมองไปทางไหนก็เห็นแต่ผู้คนผอมแห้ง เมื่อเดินไปที่วัดก็มองเห็นแต่กระดูกคนตายกองเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือว่าบ้านคนได้ล้างไปหมดแล้ว ในความฝันยังเห็นคนเหล่านั้นบอกให้ช่วย บอกให้ช่วยปล่อยดวงวิญญาณพวกเขาหน่อยบอกว่าถูกกักขังไว้หลายปีแล้ว เจ้าเถิดเขาก็ได้เห็นพ่อแม่บุญธรรม ร่างกายผอมแห้งเหมือนคนไม่ได้กินข้าวกินปลามาเป็นปีแล้วมองเห็นทุกคนน่าสงสารน่าเวทนา นายห้อยพ่อบุญธรรม ยังได้สั่งเจ้าเถิดบอกว่าให้เจ้าเถิดช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณ ที่อยู่ในหมู่บ้านดงคา พอไม่นานเจ้าเถิดเขาก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา คิดว่าความฝันที่ฝันเห็นหมู่บ้านดงคาแล้วก็ฝันเห็นอยู่บ่อยๆคิดว่าต้องเป็นความจริงแน่ๆเพราะว่าเคยเห็นคนที่หมู่บ้านดินแดง ไปหากบหาเขียดหรือว่าหาปลาบริเวณหมู่บ้านดงคาโดนผีหลอกกันแทบทุกคนหรือว่าผีที่บ้านดงคาหลอกเป็นประจำ เจ้าเทิดเขาก็คิดว่าฝันนี้ต้องเป็นความจริงแน่ๆวันต่อมาสามคนเห็นว่าชายคนนั้นยังไม่ฟื้น คนทั้งสามเลยได้พากันแบกร่างนั้นไปหาหลวงพ่อที่วัด เมื่อมาถึงยังวัดคนทั้งสามก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้หลวงพ่อท่านฟัง เมื่อหลวงพ่อท่านฟังแล้ว ท่านก็รู้ว่าอะไรคืออะไร หลวงพ่อท่านก็ได้ทำน้ำมนต์ให้ชายคนนั้นอาบ หลวงพ่อท่านก็ได้ท่องคาถา แล้วเป่าลงไปยังศีรษะชายคนนั้น อีกไม่นานเขาน่าจะฟื้นขึ้นมาแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงเขา ถ้ามันโดนฆ่าตาย ผมไม่ว่าหรอกนะหลวงพ่อ ผมกลัวว่ามันจะอดข้าวตายมากกว่า พอไม่นานชายคนนั้นก็ได้ลืมตาขึ้นมา สองวันแล้วที่ชายคนนั้นไม่ได้กินอะไร ชายคนนั้นได้ดื่มน้ำมนต์หลวงพ่อจนหมดขัน หลวงพ่อมองแล้ว เขาน่าจะโดนพวกที่มีวิชาอาคมทำของใส่เขา ใส่พวกมนต์ดำลงคาถาอาคม หรือว่าใส่คาถาอาคมบังคับให้เขาไปทำร้ายคนอื่น สั่งให้ไปฆ่าศัตรูหรือว่าคู่อริ เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาไปทำอะไร หรือเขาได้ทำอะไร เขาเป็นเหมือนคนครึ่งผีครึ่งคน หรือว่าครึ่งคนครึ่งสัตว์ที่ดุร้าย ถึงเขาจะฆ่าคนเป็นสิบ ตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้ตัวอะไรหรอก เพราะว่าเขาโดนบังคับด้วยเวทมนต์หรือว่าคาถาอาคม เอออีกไม่นานเขาได้สติเขาก็จะดีขึ้นแล้ว ถ้าเขาได้สติดี ก็ลองถามเขาดูว่าหมอทำเขาได้ส่งมาฆ่าใคร พอไม่นานสามคนนั้นได้พาชายคนดังกล่าวกลับมายังกระท่อม ตอนนี้ชายคนนั้นเริ่มที่จะได้สติ เริ่มที่จะจำอะไรได้ เวลาได้ผ่านไปอีกวัน ตื่นเช้ามาอีกวัน สายตาชายคนนั้นก็ได้มองเห็นเจ้าเฉย เมื่อมองเห็นเจ้าเฉย ก็จำได้ทันที ชายคนนั้นก็ได้เอ่ยปากเรียก ไอ้เทิด อันใช่ไอ้เทิดหรือเปล่า เมื่อเจ้าเฉยเขาได้ยินเจ้าธงเพื่อนรักเรียก เรียกชื่อว่าเทิด เจ้าเฉยหรือว่าเจ้าเทิดเขาก็จำชื่อของตัวเองได้ทันที เพราะว่าเจ้าเฉยเขาจำชื่อตัวเองไม่ได้หลายปีแล้ว ตอนนี้เจ้าเฉยเขาก็ได้จำชื่อตัวเองได้แล้ว ไอ้ธง เอ็งจำข้าได้หรือเพื่อน ข้าคิดว่าเอ็งจะไม่ฟื้นเสียแล้ว เออ ข้ามาอยู่ที่นี่ได้ไงวะเทิด เจ้าแอ้กับเจ้าโองเขาก็ได้นั่งฟังอยู่นั้น อ้าว เอ็งสองคนรู้จักกันเป็นเพื่อนกันหรอกเหรอ ไอ้เฉย เอ็งชื่อเทิดหรอกเหรอ พวกข้าไม่รู้นี่ว่าว่าเอ็งชื่ออะไร พวกข้าเห็นเอ็งพูดอะไรก็พูดเฉยๆ พวกข้าเลยเรียกเอ็งว่าไอ้เฉย เออ ไม่เป็นไรหรอก ข้าเองก็เพิ่งจำชื่อของตัวเองได้นี่แหละ เออธง เองพอจะจำอะไรได้ยังล่ะ ที่เองมาที่นี้ เรื่องมันเป็นยังไง เล่าให้ข้าฟังหน่อยธง เออ วันที่เรากลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ที่บ้าน ข้าก็ไปบ้านไม่กี่วันหรอก เมื่อข้ากลับไปบ้านมาแล้วข้าก็ได้ยินหมอทำคำเพิ่มกับหมอทำชื่นเขานั่งคุยกันอยู่ บอกว่าได้ส่งคนมาสี่คนเพื่อมากำจัดเองหรือว่าส่งมาฆ่าเอง เออข้ายังได้ยินอีกว่าถ้าเขาได้สมบัติบ้านดงคานะ หมอทำคำเพิ่ม กับหมอทำชื่นเขาบอกว่าเขาจะแบ่งกันคนละครึ่ง ข้ายังได้ยินอีกว่าเขาได้กักดวงวิญญาณผีบ้านดงคาเอาไว้เฝ้าสมบัติไม่ให้ไปผุดไปเกิด เขายังพูดอีกว่าเขาได้ฝังหลักเสไว้ที่บ้านดงคา ฝังไว้สี่ทิศ ควบคุมกักขังดวงวิญญาณผีบ้านดงคาไม่ให้ไปไหนมาไหนได้ไม่ให้ไปผุดไปเกิด เออ ข้าพอจะเข้าใจแล้ววะธง ไม่รู้เป็นไงพักนี้ข้าฝันเห็นพ่อบุญธรรมข้าบ่อย พ่อบุญธรรมข้ายังบอกอีกนะบอกว่ามีคนกักขังดวงวิญญาณเอาไว้ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดหรือว่ายังไม่ได้ไปไหนยังอยู่ที่บ้านดงคา แล้วเองจะทำยังไงล่ะเถิดที่จะช่วยดวงวิญญาณผีบ้านดงคาได้ เออเราต้องหาวิธีถอดหลักเสทั้งสี่ทิศเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณผีบ้านดงคาเพื่อให้เขาได้ไปผุดไปเกิด คนที่มีวิชาอาคมเก่งกล้าเท่านั้นที่จะเอาหลักเสออกได้หรือว่าทำให้เขาตายเท่านั้นถ้าเขาตาย เวทมนต์ที่หลักเสที่เขาฝังเอาไว้ก็จะเสื่อมลง เออเราต้องหาหนทางช่วย วิญญาณผีดงคาให้ได้ เขาจะได้ไปผุดไปเกิดเสียที เจ้าองค์เจ้าแอ่เขาก็ได้นั่งฟังอยู่ตรงนั้นด้วยเจ้าแอ่เขาก็ได้เอ่ยปากบอก เราลองไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัดดูไหมล่ะเพื่อหลวงพ่อท่านจะช่วยได้ หลวงพ่อองค์นี้ท่านก็เก่งวิชาอาคมเหมือนกันนะ วันต่อมาคนทั้งสี่ก็ได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษาหลวงพ่ออยู่ที่วัด เออ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะโยม คนที่กักขังดวงวิญญาณผีได้ คนที่มีวิชาอาคมที่เก่งเท่านั้นหมอธรรมพวกนี้เขาจะเลี้ยงผีเอาไว้เฝ้าหลักเส ทั้งสี่ทิศไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกเออแต่ว่าจะหาหลักเสเจอกันไหมล่ะหลักเสเขาน่าจะฝังไว้หลายปีแล้ว ส่วนใหญ่พวกหมอธรรมเขาจะเลี้ยงผีเป่าไว้คอยรับใช้เอาไว้ให้เฝ้าสมบัติที่บ้านหรือจะให้พวกผีเป่ามาเฝ้าหลักเสก็ได้นะ วันไหนที่มีฝนตกมาแรงๆพวกผีเป่าเขาก็จะออกมาหากินกบกินเขียดหรือว่ากินปลาอยู่ตามท้องไร่ท้องนา พวกเองต้องไปแอบดูผีเป่าตอนที่มีฝนตกนะช่วงเวลานั้นมันจะออกมาหากินแสงไฟมันจะแตกต่างกับเขาแสงไฟมันจะออกสีนวลนวลเมื่อเห็นแล้วก็เฝ้าดูมันนะถ้ามองเห็นตัวไหนมันไปที่บ้านดงคาให้พากันตามไปดูมันจะกลับไปเฝ้าหลักเสของมัน ผีพวกนี้มันจะไม่กล้าออกไปหากินไกลๆเพราะว่าผีพวกนี้เขาโดนพวกหมอธรรมสะกดดวงวิญญาณลงคาถาอาคมเอาไว้ ควบคุมดวงวิญญาณเขาไว้รับใช้ เสียจากพวกหมอธรรมที่กักขังดวงวิญญาณเอาไว้ เสียชีวิตหรือว่าคาถาอาคม หรือว่าพวกมนต์ดำเขาก็จะหมดอำนาจ หรือว่าเสื่อมลง พวกผีเป่ามันจะออกมากินตอนกลางคืน ให้สังเกตดูที่ดวงไฟของผีเป่านะ แสงของมันจะแตกต่างกับไฟฉายมาก แสงของมันจะออกที่รูจมูกของมัน พวกที่เขามีคาถาอาคม ไม่ว่าจะเป็นปืนผาหน้าไม้ ก็จะทำอะไรพวกเขาไม่ได้ นอกเสียจากเป็นพวกไม้หรือว่าไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่ปลายแหลมๆเท่านั้นที่จะกำจัดเขาได้ หรือว่าปืนที่ลงคาถาอาคม ที่จะยิงพวกหมอธรรมพวกนี้เข้า หรือว่าจะเป็นผ้าถุงโยมที่แก ถ้าเอาไปคลุมหัวมันได้คาถาอาคมพวกมันก็จะเสื่อมลง วันเวลาได้ผ่านไป ช่วงนี้เป็นฤดูหน้าฝน คนทั้งสี่เขาก็ได้เตรียมปืนผาหน้าไม้ เพื่อที่จะพากันไปแอบดูผีเป่า ที่ออกมาหากินกบกินเขียดที่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา คืนนั้นฝนค่อนข้างจะตกแรง คนทั้งสี่เขาก็ได้พากันออกมายังทุ่งนา ออกมาบริเวณที่หมู่บ้านดงคา เพื่อพากันมาแอบดูผีเป่า เมื่อคนทั้งสี่มาถึงช่วงนั้น ฝนได้ตกแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นฟ้าหรือว่าเป็นลมก็ค่อนข้างจะพัดแรง เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าน่ากลัว เจ้าเทิดเขาก็ได้เอ่ยปากบอกเพื่อนๆ ไอ้แอ้ เอ็งไปกับไอ้ธงนะไปทางทิศใต้ ไปแอบดูซุ่มดูแถวนั้น ถ้าเห็นมันแล้วแอบตามมันไปนะ มันจะกลับไปยังหลักเสที่มันเฝ้าอยู่ เออ เจ้าองค์เดี๋ยวเอ็งไปกับข้านะ เดี๋ยวเราไปแอบทางทิศเหนือ เอาจอบไปด้วยนะ ถ้าเห็นมันวิ่งเข้าไปหยุดตรงไหน แล้วให้เอาจอบขุดไว้ ไป พวกเราแยกย้ายกัน เมื่อพูดคุยกันจบคนทั้งสี่เขาก็ได้แยกย้ายกันไป เจ้าธงเขาก็ได้ไปกับเจ้าแอทางทิศใต้ เจ้าเทิดกับเจ้าโอ่งไปทางทิศเหนือ คนทั้งสี่เขาก็ได้ไปแอบดู อยู่ไม่ไกลหมู่บ้านดงคามากนัก แสงไฟที่มองเห็นก็ค่อนข้างจะมากมาย เออ โองทำไมคนหมาส่องกบเยอะจังวะ ดูสิ แสงไฟเต็มไปหมดเลย หรือว่าคนในหมู่บ้านเราออกมาหาส่องกบส่องเขียดที่บ้านดงขาวะ คนที่หมู่บ้านเรามาหากินไกลขนาดนี้หรือองค์ โธ่ไอ้เชย โอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษข้าเรียกผิดเรียกผิด ไอ้เชิด ชาวบ้านเราน่ะ เขาไม่มีใครกล้าที่จะมาส่องกบส่องเขียดแถวหมู่บ้านดงคาหรอก แถวนี้ใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละ เอ็งรู้หรือยังแถวนี้น่ะผีดุ ไม่มีใครเขากล้ามาตอนกลางค่ำกลางคืนหรอกไอ้เทิด ไม่ว่าใครจะมาแถวนี้ วิ่งหนีเอาตัวกันแทบไม่รอด เออองค์ เอ็งเห็นไหม แสงไฟดวงนั้นมันดูแปลกๆวะ มองแล้วไม่เหมือนของดวงอื่น นั่น เอ็งเห็นไหม มันกำลังเดินมาหาเราทางนี้แล้ว เออ จริงวะ มันออกแสงนวลๆ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังนะ เราแอบดูมันแถวนี้แหละ พอไม่นานแสงไฟดวงนั้นได้เดินมาบริเวณที่เจ้าโองกับเจ้าเถิดแอบอยู่ คนทั้งสองเขาก็ได้แอบมองเห็น มองเห็นเต็มสองลูกตา มองเห็นไฟคนนั้น แสงไฟออกจากรูจมูกของมัน ก้มหาจับกบจับเขียดกินอย่างอร็ดอร่อย ทันใดนั้นชายที่ก้มๆเงยๆอยู่นั้น ได้หันมาเห็นเจ้าเถิดกับเจ้าองค์ ชายคนนั้นเขาก็ได้รีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นดังนั้นเจ้าเถิดกับเจ้าองค์เขาก็ได้วิ่งตามไปติดๆ มองเห็นชายคนนั้นวิ่งเข้าไปยังบริเวณป่า ป่าตรงนั้นไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไรนัก คนทั้งสองได้เดินเข้าไปดู ตรงที่ชายคนนั้นวิ่งเข้าไป องค์ นี่มันต้นหวานเป้าใช่ไหม ใช่ใช่ ต้นมันจะออกสีขาวๆนะ ใบมันก็จะออกสีขาวๆ เจ้าเถิดเขาก็พอมีวิชาติดตัวอยู่เหมือนกัน เจ้าเถิดเขาก็ได้ท่องมนต์คาถา แล้วก็เอาจอบตับลงไปที่ต้นหวานต้นนั้น ทันใดนั้นหูคนทั้งสองก็ได้ยินเสียงคนร้องดังขึ้น ร้องอย่างเจ็บปวด
โอ้ยโอ้ยข้ายอมแล้วข้ายอมแล้วอย่าทำอะไรข้าเลยข้ายอมแล้วปล่อยข้าไปเถอะโอ้ยโอ้ยข้าออกร้อนข้าออกร้อนออกร้อนไปหมดทั้งตัวแล้วโอ้ยปล่อยข้าเถอะโอ้ยข้าเจ็บปวดมากโอ้ยเจ็บปวดเจ็บปวดปล่อยข้าเถอะ
เอ็งเป็นใครมาจากไหน ใครส่งเอ็งมา บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงบอกข้านะ ข้าก็จะปล่อยชีวิตมึง
ข้าโดนอาจารย์บังคับมา ให้มาเฝ้าหลักสี
ใครเป็นคนบังคับมึงมา บอกข้ามาเดี๋ยวนี้
ถ้าข้าบอกแล้วก็อย่าลืมปล่อยข้านะ อาจารย์คำเพิ่มกับอาจารย์ชื่นได้บังคับข้ามาเฝ้าหลักสีเฝ้าอยู่ที่นี่
เมื่อเจ้าเถิดเขาได้รู้ความจริงแล้ว ว่าใครเป็นคนฝังหลักเส กักขังดวงวิญญาณ ผีบ้านดงขาเอาไว้ เจ้าเถิดเขาก็ได้เอาจอบตับลงไปยังต้นหวาน เอาจอบตับลงไปสามสี่ครั้ง เสียงชายคนนั้นร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ร้องแบบทรมาน พอไม่นานเสียงชายคนนั้นก็ได้เงียบหายไป ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเถิดหรือว่าเจ้าธง สองคนเพื่อนรักเขาก็ได้มีวิชาติดตัวอยู่ มากล่าวถึงเจ้าธงกับเจ้าแอที่มาดักเฝ้าดูผีเป่าทางทิศใต้ เออแอ เอ็งลองมองดูสิ เอ็งคิดว่าแสงไฟดวงนั้น ใช่แสงไฟผีเป่าไหม เออ มองดูแล้วคล้ายๆ แสงไฟมันนวลกว่าแสงไฟที่อยู่แถวนั้น เราเดินไปดูไกลๆกันไหมล่ะ เออ ข้าก็ว่าดีเหมือนกัน เจ้าธงกับเจ้าแอ เขาก็ได้ทำท่าส่องหากบหาเกียรไปไกลๆ แสงไฟดวงนั้น เมื่อสองคนเข้าไปใกล้ไฟดวงนั้น คนทั้งสองได้มองเห็นเป็นผู้ชาย ชายคนนั้นก้มๆเงยๆ กำลังจับกบจับเขียดกินอยู่เต็มปาก เมื่อเจ้าธงเขาเห็นแล้ว รู้ทันทีว่าชายคนนั้นต้องเป็นผีเป่า เจ้าธงเขาก็ได้ยกปืนที่อยู่ในมือ แล้วก็เหนี่ยวไกเข้าใส่ชายคนนั้นทันทีหนึ่งนัด ร่างชายคนนั้นเขาก็ได้ล้มลง พอไม่นานร่างชายคนนั้นเขาก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปอย่างรวดเร็ว อ้าวไอ้แอ้มันไม่ตายโว้ยมันไปแล้วไปแอ้วิ่งตามไป คนทั้งสองเขาก็วิ่งตามชายคนดังกล่าววิ่งตามไปไม่ห่างมากนักชายคนนั้นวิ่งเข้าไปยังพงหญ้าบริเวณชายป่า เจ้าเถิดกับเจ้าโองเมื่อได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ก็รู้ทันทีว่าเป็นปืนของเจ้าธงแน่ๆเจ้าเถิดเจ้าโอง เขาได้รีบวิ่งมาหาเจ้าธงกับเจ้าแอไอ้ธงเสียงปืนดังยิงอะไรวะ อ๋อข้ายิงผีเป้าวะเถิดแต่ว่ายิงมันไม่ตายวะ เห็นมันวิ่งเข้าไปตรงพงหญ้าบริเวณแถวนี้แหละข้าคิดว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละวะเถิด เออใช่แล้วธงถ้ามันวิ่งเข้าไปตรงไหนแสดงว่าหลักเสต้องอยู่แถวนี้แหละ ไปเราช่วยกันไปหาขุดดู ระวังตัวด้วยนะโว้ย คนทั้งสี่เขาก็พากันขุดหาหลักเส เฮ้ยข้าเจอแล้ววะเทิดคิดว่าเป็นหลักเสแน่ๆโอ้มันฝังไว้ลึกเลยวะ ทางทิศเหนือล่ะพวกเองเจอหรือเปล่าวะเจอไหมเทิด เราเจอผีเป้าเหมือนกันแต่ว่าเราทำหลักหมายไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้า เราค่อยมาดูอีกทีดูทางทิศเหนือเราช่วยกันขุดหลักนี้ขึ้นก่อนดีกว่าวะธง สายตาทุกคนได้มองเข้าไปที่หมู่บ้านดงคาสายตาของทุกคนก็ได้มองเห็นแสงไฟอยู่ในบ้านหลังเสียงประตูหน้าต่างเปิดปิดดังปังปัง มองเห็นบ้านบางหลังยังมีแสงไฟลอยไปลอยมาอยู่ในบ้าน เออองเอ็งมองเห็นไฟอยู่บ้านหลังนั้นหรือเปล่าวะเอ็งว่าไฟอะไรวะ ก็ผีอยู่ในบ้านน่ะสิไอ้แอ อย่าพูดดังเดี๋ยวมันก็พากันออกมาเป็นขโยง พอไม่นานคนทั้งสี่เขาก็ได้พากันขุดหลักเสออกมาได้ออกมาได้หนึ่งหลัก เออไอ้ธงหมอทำคำเพิ่มกับหมอทำชื่นเขาได้กักขังดวงวิญญาณผีบ้านดงขาเอาไว้จริงๆวะ อย่างที่เองพูดให้ฟังนั่นแหละเองรู้ได้ไงวะไอ้เถิด อ๋อเมื่อกี้ข้าถามผีเป้ามันบอกข้าหมดแล้วแต่ผีเป้าตัวนั้นข้าก็ได้เอาจอบสับคอมันตายไปแล้ว ปล่อยให้มันนอนเฝ้าหลักเสอยู่นั่นแหละมันบอกว่าหมอทำสั่งมันมาเฝ้าหลักเส ไปคืนนี้เรากลับกันก่อน ไปพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาขุดหลักนั้นหลักที่ข้า ฝังผีเป้าเอาไว้ข้าทำหมายไว้แล้ว ให้ผีเป้าตัวนั้นมันนอนเฝ้าหลักเสอยู่นั่นแหละ ผีเป้าตัวนี้ล่ะเองเจอยังล่ะ มันวิ่งเข้ามาตรงนี้แหละ คิดว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละเถิด ผีเป้าพวกนี้มันครึ่งผีครึ่งคนนะพวกที่เรียนวิชามาแล้วก็ทำผิดศีลเมื่อทำผิดศีลวิชาอาคมก็จะย้อนเข้าตัวเอง พวกหมอทำเลยเลี้ยงผีพวกนี้ไว้ใช้งาน มากล่าวถึงพานสมคนในหมู่บ้านดินแดงพานสมส่วนใหญ่เขาก็จะเข้าป่าหาล่าสัตว์วันไหนถ้าว่างเขาก็จะเดินทางเข้าป่าไปปลูกห้างล่าสัตว์อยู่ในป่าพานสมเขาก็พอจะมีวิชาอาคมติดตัวอยู่บ้างอยู่เหมือนกัน ถ้าชาวบ้านคนไหนที่จะเข้าป่าล่าสัตว์ถ้าไม่มีวิชาติดตัวส่วนใหญ่จะไม่กล้าเข้าไปในป่าลึกจะพากันปลูกห้างอยู่บริเวณชายป่าหรือว่าเขตตีนเขาวันนี้ที่หมู่บ้านดินแดงเขาได้มีงานเขามีงานบุญทุกคนในหมู่บ้านวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาว จะพากันกินสังสรรค์กันในหมู่บ้านพอตกเย็นๆก็จะพากันไปเที่ยวงานที่วัด แต่ทว่าพานสมกับหลานชายหลานชายพานสมชื่อว่าบุญพานสมเมื่อเข้าป่ามาล่าสัตว์ทุกครั้ง จะเอาเจ้าบุญหลานชายมาฝึกวิชาล่าสัตว์ด้วยจะเอาเจ้าบุญติดต่อยห้อยตูดมาด้วยทุกครั้ง วันนี้พานสมกับเจ้าบุญเขาก็ได้เดินทางเข้าป่าเพื่อมาหาล่าสัตว์เหมือนเดิมพานสมเขาก็ชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติเป็นคนชอบอยู่ในป่าก่อนที่จะออกเดินทางพานสมเขาก็จะบอกเจ้าบุญหลานชาย บุญเอ่ย จัดสิ่งของเสร็จหรือยังล่ะ สิ่งของไม่ต้องเอาไปเยอะนะลุงคิดว่าจะพาเองขึ้นไปแค่คืนเดียว เองไม่อยากอยู่เที่ยวงานที่วัดกับเพื่อนๆหรอกหรือ ผมไม่ชอบเที่ยวครับลุงผมชอบเข้าป่ามากกว่าเออถ้าเองเตรียมของเสร็จแล้วก็รีบเดินทางกันเดี๋ยวมันจะสาย ไปเดี๋ยวมันจะสายกว่านี้ไปถึงก็น่าจะเที่ยงพอดีเดี๋ยวเราพากันไปกินข้าวที่บนเขากินข้าวเที่ยงพอดีช่วงนี้ก็เที่ยงกว่าๆเริ่มที่จะบ่าย เมื่อสองพานลุงหลานเดินทางเข้ามาถึงยังป่าลึกสองพานเขาก็หาที่นั่งกินข้าวบริเวณที่มีบ่อน้ำเมื่อสองพานกินข้าวกินปลาเสร็จแล้ว พานสมเอ่ยปากเจ้าบุญหลานชาย เดี๋ยวคืนนี้เราปลูกห่างอยู่ต้นไม้แถวนี้แหละเพราะว่าแถวนี้บ่อน้ำค่อนข้างจะสมบูรณ์คืนนี้เราปลูกที่นี้กันนี่แหละเนาะ ลุงมองเห็นว่ารอยสัตว์มันมาหากินอยู่แถวนี้ ไปเองไปหาตัดไม้มาสักสิบกว่าท่อนนะเดี๋ยวลุงจะเดินไปหาดูต้นไม้แถวโน้นหน่อยว่าจะปลูกห้างต้นไหนดี ลุงจะดูว่าต้นไหนที่เหมาะสม เมื่อสองพาลุงหลานผูกนั่งร้านเสร็จเรียบร้อยช่วงนั้นก็เป็นเวลาที่จะมืดพอดีตอนนี้เวลาก็ได้ผ่านไปเกือบเที่ยงคืนพานสมเขาผิดสังเกตมองว่าไม่เห็นมีสัตว์ลงมากินน้ำสักตัวพานสมเขาก็คิดในใจว่าวันนี้มันเป็นเงียบเงียบผิดสังเกต ลุงได้ยินเสียงอะไรไหมล่ะลุง เอ็งได้ยินเสียงอะไรล่ะ ได้ยินเสียงคล้ายๆกลองครับลุงได้ยินคล้ายๆเสียงเพลงด้วย เออลุงก็ได้ยินเหมือนกัน สงสัยเสียงมันจะดังมาจากวัดบ้านเรา วันนี้ที่วัดบ้านเราเขามีงานไม่ใช่เหรอเออแต่ว่าไม่น่าจะดังมาถึงนี่หรอกเนาะ ลุงลุงได้ยินไหมนู้นเสียงคนคุยกันมาทางโน้นลุง เสียงคุยกันน่าจะหลายคนนะลุง เอออย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเสียงใครกันวะมาคุยกันในป่าตอนกลางค่ำกลางคืน พอไม่นานสองพานลุงหลาน ตาได้มองเห็นคนใส่ชุดขาวกำลังเดินมา ซึ่งไม่ไกลจากต้นไม้ที่ผูกนั่งห้างมากนัก เออหรือว่าคนที่ไปเที่ยวงานวัดบ้านเราเขากำลังเดินทางกลับ แต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่หรอกนะ เดี๋ยวให้มันเดินมาไกลๆสังเกตดูว่ามันเป็นคนหรือผีกันแน่ ไม่นานคนที่มองเห็นสิบกว่าคนนั้นที่เดินใส่ชุดขาว ได้เดินมาบริเวณต้นไม้ที่ผูกห้างอยู่ แล้วคนกลุ่มนั้นเขาก็ได้เดินผ่านไป เจ้าบุญผู้เป็นหลานชายเห็นแล้วรู้สึกว่าเสียวสันหลังหูคนทั้งสองยังได้ยินเสียงกลองเสียงเพลงดังขึ้นเหมือนว่าเสียงที่ได้ยินนั้นอยู่ไม่ไกลมากเท่าไรนักเสียงที่ได้ยินอยู่นั้นดังขึ้นดังขึ้น พอไม่นานสองลุงหลาน ตาได้มองเห็นเป็นพระกับสามเณรเดินมา ลุงลุงมองเห็นไหมคนที่เดินมานั้นคล้ายๆพระกับเณร เออ พระที่ไหนวะมาเดินบิณฑบาตในป่าตอนกลางค่ำกลางคืน ลุงว่าท่าทางไม่ดีแล้วบุญเอ้ย ลุงว่าพระกับเณรน่าจะเดินมาจากทางวัดบ้านดงคา บ้านดงคามันล้างหมดแล้วนะลุง ใช่วัดก็ล้างหมดแล้วที่เรามองเห็นนั้นลุงว่าไม่ใช่คนแน่ๆ ลุงคิดว่าต้องเป็นพระผีบ้านดงคา ที่ยังหลอกหลอนชาวบ้านอยู่ พอไม่นานพระกับเณรได้เดินมาหยุดอยู่ตรงบริเวณต้นไม้ที่สองคนลุงหลานผูกนั่งห้างอยู่ พอไม่นานพระกับเณรเขาก็ได้เดินจากไปบริเวณต้นไม้ต้นนั้น พอไม่นานพระกับเณรก็ได้เดินมาอยู่ใต้ต้นไม้อีกครั้งตอนนี้เจ้าบุญผู้เป็นหลานชายค่อนข้างจะกลัวใจของเจ้าบุญได้เต้นดังขึ้นดังขึ้นใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เงียบๆนะบุญเองอย่าส่งเสียงดัง พอไม่นานเณรน้อยได้เดินออกจากต้นไม้ไป พานสมกับเจ้าบุญเขาก็ได้นั่งมองอยู่บนห้าง แปลกใจอยู่เหมือนกันทำไมพระไม่เดินไปกับสามเณรพอไม่นานพระที่ยืนอยู่บริเวณใต้ต้นไม้ พอไม่นานพระก็ได้แหงนขึ้นมา มองดูสองลุงหลานพระองค์นั้นท่านก็ได้เอ่ยปากขึ้นว่า มาพากันลงมาวันนี้ไม่มีสัตว์มาให้ยิงหรอกมาพากันลงมา อาตมาขอบิณฑบาตนะ มาพากันลงมา หลวงพี่มาจากวัดไหนล่ะทำไมมาเดินอยู่ในป่าตอนกลางค่ำกลางคืนล่ะ แต่ทว่าตาของพานสมได้มองเห็นบริเวณก้นของพระองค์นั้น มองเห็นคล้ายๆหางเสือโผล่ออกมา โผล่ลอดสบงจีวรออกมาด้านนอก พานสมก็ได้เอ่ยปากบอกเจ้าบุญหลานชาย บุญเองมองเห็นไหมที่ก้นของพระมีหางเสือโผล่ออกมา ถ้าทางลุงว่ามันไม่ใช่คนแล้ว เองนั่งอยู่เฉยๆนะเตรียมปืนเอาไว้ ถ้าหลวงพี่จะให้ผมลงไป หลวงพี่ช่วยรับปืนให้ผมด้วยนะเดี๋ยวพวกผมจะลงไป มาส่งปืนมาเดี๋ยวข้าจะรับปืนให้ แต่ทว่าพานสมเขาได้หันทางกระบอกปืน หันลงไปยังพระองค์นั้น พอไม่นานพานสมเขาก็ได้เหนี่ยวไกลปืนเข้าใส่พระองค์นั้นทันที พระองค์นั้นได้ล้มลงกองกับพื้นพอไม่นานก็ลุกขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ร่างของพระองค์นั้น ได้กลายร่างเป็นเสือผาดลายตัวใหญ่เท่ากับควายไอ้บุญเอ็งรีบยิงซ้ำเร็วๆเข้า ได้เลยลุงเดี๋ยวบุญจัดให้ เจ้าบุญเขาก็ได้เหนี่ยวไกลปืนใส่เสือตัวนั้น ลูกปืนของเจ้าบุญก็ได้พุ่งไปยังเสือตัวนั้น ถูกเข้าจังๆเข้ายังร่างเสือตัวนั้นทุกเม็ดเจ้าลายเมื่อโดนลูกปืนเขาก็ได้ล้มลงพอไม่นานเจ้าลายเขาก็ได้ลุกขึ้นมาอีก พานสมเขาก็ได้บรรจุปืนเสร็จพอดี ยิงเข้าใส่เจ้าลายอีกนัด เจ้าลายตัวใหญ่เขาก็ได้ล้มลงอีกครั้ง ไม่นานร่างของเจ้าลายก็ได้ลุกขึ้นวิ่ง วิ่งไปจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว สองพาลุงหลานเห็นว่าเจ้าลายได้ลุกขึ้นวิ่งไปแล้ว พากันถอนหายใจโล่งอก ลุงมองดูแล้วไม่น่าจะใช่เสือธรรมดาแล้วบุญเอ้ย มันเป็นเสืออะไรล่ะลุง มันเป็นเสือสมิงนะสิลุงก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันไอ้เสือลายตัวนี้ ลุงเสือสมิงมันเหมือนเสือที่อยู่ตามป่าทั่วไปไหมล่ะลุง เสือมันก็ลายเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเสือคนละอย่างมันไม่เหมือนกันหรอกเสือสมิงมันเป็นครึ่งเสือครึ่งคนนะบุญเป็นเสือที่ดุร้าย กลางวันเสือสมิงมันจะเป็นคนพอตกตอนกลางคืนมันก็จะกลายร่างเป็นเสือ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่เขาเรียนวิชาอาคมที่เก่งกล้า พวกที่เรียนวิชาอาคมนะถ้ามันทำผิดศีล คาถาอาคมที่มาเรียนมาก็จะย้อนเข้าตัวเอง อ้าวแล้วเขาทำผิดศีลแบบไหนครับลุงอ๋อพวกที่มีวิชาถ้าทำผิดศีล แอบมีชู้กับเมียชาวบ้าน หรือว่าไปทำของใส่คนอื่นทำพวกเสน่ยาแฝดใส่เมียคนอื่นเขาไปใส่คนที่เขามีครอบมีครัวหรือว่ามีลูกมีผัว เมื่อทำผิดศีลแล้วคาถาอาคมก็จะเสื่อมลงบางคนวิชาเก่งกล้าก็จะกลายร่างมาเป็นเสือสมิงเป็นเสือที่ดุร้าย ลุงคิดว่าต้องเป็นหมอธรรมคนไหนคนหนึ่งที่ทำผิดศีลแน่ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะไปบอกชาวบ้านบ้านเราให้ระวังตัวกัน เสือตัวนี้มันอาจจะลงจากเขาไปหากินวัวกินควายชาวบ้านก็ได้บางครั้งเมื่ออยู่ในป่าเมื่อมันไม่มีอะไรกินร่างของมันก็จะกลายเป็นคนมาหาจับกบจับเขียดกินตามทุ่งไร่ท้องนาเพื่อเป็นอาหารประทังชีวิต หรือว่าหลอกให้ชาวบ้านหลงเชื่อ บางครั้งมันก็จะหากินปะปนกับชาวบ้านที่ไปหากบหาเขียด ตอนที่มีฝนตก แล้วจะทำไงล่ะลุงถึงจะฆ่ามันได้ อ๋อ คนที่จะฆ่ามันได้ คนต้องที่เขามีวิชาอาคมเท่านั้น หรือว่าลูกปืนลงด้วยคาถาอาคม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรสำหรับนิทานเรื่องสมบัติบ้านดงคา โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่สี่สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ